รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ครับ เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน สบายดีกันไหมเอ่ยนะครับ วันนี้มาเจอกับครูฟีนะครับ วิชาสังคมศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้ครูฟีนะครับ ก็จะพาพวกเราเนี่ยไปเรียนรู้กันในเรื่องของภูมิปัญญานั่นเองนะครับ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็เป็นภูมิปัญญาชุมชนนะครับ เราสามารถเรียกได้หลายแบบนะครับ ซึ่งภูมิปัญญาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในแต่ละจังหวัดแตกต่างออกไปนะครับ ในแต่ละภาคส่วนก็จะมีความแตกต่างออกไปอีกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับครูฟีก็จะพาพวกเราเนี่ยไปเรียนรู้ในเรื่องของภูมิปัญญานะครับนะ เราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆ เคยได้ยินคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกันไหมครับ อาจจะมีทั้งคนที่เคยและไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันว่า ภูมิปัญญาท้องถิ่นคืออะไร และเสน่ห์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ตรงไหน ขอเชิญเข้าสู่บทเรียนได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นกันก่อน ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือที่เราเรียกกันว่า ภูมิปัญญาชาวบ้าน หมายถึง ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติจริงของชาวบ้าน ความสามารถในการคิดสิ่งต่างๆ เพื่อใช้แก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิต โดยได้ปรับปรุง ดัดแปลง ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและรูปแบบการใช้ชีวิตในท้องถิ่นของตัวเอง เช่น การนำผักตบชวาที่ขึ้นมากมายในแหล่งน้ำนำมาดัดแปลงทำเป็นกระเป๋าสาน สร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นอีกด้วย เป็นต้น
ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือภูมิปัญญาชาวบ้าน มีหลายด้านนะครับ เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ ว่าชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นนำภูมิปัญญาอะไรบ้าง มาใช้ในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมกันครับ
น้องๆ คะ ภูมิปัญญาชาวบ้านในด้านการทำมาหากิน ในท้องถิ่นสมัยก่อน คนใช้พื้นที่และแรงงานของตัวเอง ในการทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์ จับสัตว์น้ำ จึงต้องคิดหาวิธีการ หรือประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการทำมาหากิน ในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำสะอาดและอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านจะมีการเก็บกักน้ำเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดปี ด้วยการสร้างฝายกั้นน้ำ ช่วงนี้ชี้แนะ น้องๆ คะคำว่าฝายทดน้ำคือการก่อสร้างฝายเพื่อขวางทางน้ำไหลผ่าน โดยฝายจะกักเก็บน้ำเอาไว้เพื่อใช้ทำการเกษตรและบริโภค
เรามาดูกันต่อเลยครับ ถัดมาก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านการรักษาโรค เรามาดูกันว่า ชาวบ้านเขาใช้ภูมิปัญญาเรื่องการรักษาโรคตามแต่ละท้องถิ่นอย่างไรบ้าง ชาวบ้านบางพื้นที่ก็อยู่ไกลจากโรงพยาบาล เมื่อเจ็บไข้แต่ละทีก็ลำบาก เช่น ต้องเดินทางไกล ค่ารักษาแพง ชาวบ้านจึงมองเห็นสมุนไพรไทยที่สามารถปลูกได้ในท้องถิ่นของตนเองนั้น ก็นำมารักษาโรคและดูแลสุขภาพได้อีกด้วย เช่น สมุนไพรไทย ขิง ข่า ตะไคร้ มะกรูด เป็นต้น
ต่อมานะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านอาหารการกิน ในท้องถิ่นของชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะทำพื้นที่การเกษตร ปลูกไม้ผล จับสัตว์น้ำเป็นต้น ซึ่งเมื่อมีปริมาณเยอะ ชาวบ้านก็ช่วยกันคิดค้นนำผลิตผลของตัวเอง ว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้อยู่ได้นาน ไม่เน่าเสียและยังเพิ่มรายได้ให้ท้องถิ่นของตัวเองอีก เรามาดูกันนะคะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านด้านอาหารการกิน คือภูมิปัญญาที่ใช้ในการถนอมอาหาร การปรุงอาหาร เช่นนำเนื้อสัตว์หรือผลไม้มาตากแห้ง กลายเป็นเนื้อเค็ม ปลาเค็ม กล้วยตากเป็นต้น อย่างทางจังหวัดระยองมีพื้นที่ในการปลูกทุเรียนมากมาย พอผลิตผลมากขึ้นก็ได้ดัดแปลงผลิตผลอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นทุเรียนทอดกรอบ ทุเรียนกวน ซึ่งมีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมอย่างมากค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศิลปกรรม น้องๆเคยได้ยินโอ่งมังกรที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรีกันไหมคะ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศิลปกรรมค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่ปรากฏในผลงานสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นด้านจิตรกรรมหรือรูปภาพ เช่นภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนประติมากรรมหรืองานปั้น เช่นวัดร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย ชามตาไก่ จังหวัดลำปาง การปั้นโอ่ง จังหวัดราชบุรี
ต่อมาเป็นอีกภูมิปัญญาที่น่าภาคภูมิใจก็คือ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรม คือ ภูมิปัญญาที่ปรากฏในผลงานสร้างสรรค์ด้านภาษาและสำนวนไทย เช่น คำสอน ความเชื่อ ปริศนาคำทาย และบทเพลงพื้นบ้าน เช่น เพลงแหล่ เพลงกล่อมเด็ก เพลงฉ่อย เพลงเกี่ยวข้าว นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะครับน้องๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านภาษาและวรรณกรรมยังมีอีกมากมายเลยแหละครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาชาวบ้านด้านศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี หมายถึง ภูมิปัญญาที่ใช้ในการปรับประยุกต์ พิธีกรรมทางศาสนา เพื่อความมั่นคงของชุมชน ประเพณีเกี่ยวกับชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย เช่น ประเพณีการเกิด การบวช จะมีประเพณีเฉพาะตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษา
น้องๆ คะ ปัจจุบันเทคโนโลยีและความทันสมัยได้แพร่ขยายเข้ามาในสังคมไทย ทำให้ภูมิปัญญาเหล่านี้ค่อยๆ ลดความสำคัญหรือสูญหายไป เช่นการแสดง งานหัตถกรรม การรักษาด้วยสมุนไพร อาหารการกิน และการแต่งกาย เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาชาวบ้านกันไปแล้ว เราทุกคนมีหน้าที่จะต้องช่วยกันสืบทอดภูมิปัญญาเหล่านี้ให้อยู่กับสังคมไทย เพื่อจะได้นำมาปรับปรุงส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีงามในสังคมไทย นอกจากนี้เรายังจะช่วยรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยสืบไป
เป็นไงกันบ้างครับนักเรียน พอจะเห็นภาพคำว่าภูมิปัญญาแล้วใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วันนี้คุณครูก็จะให้พวกเราเนี่ยทำแบบฝึกหัดสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ให้นักเรียนนะครับเปิดไปที่ 153 นะครับ แล้วก็ ทำนะครับในข้อที่ 1 ข้างล่างนะครับนะ อย่างเช่นโจทย์ก็ถามว่าให้นักเรียนนะครับเลือกคำตอบในกรอบเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ก็คือง่ายๆเลยนะครับเอาคำที่มันอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับ ลงมาใส่ข้างล่าง อาจจะมีนะครับบางข้ออาจจะซ้ำกันนะครับ นักเรียนก็สามารถเติมซ้ำได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองนะครับ นักเรียนของครูทุกคน สำหรับวันนี้นะครับขอลาไว้เพียงเท่านี้สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ